เธอคือเมย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เงินเดือนเยอะเหมือนกันนี่35,000
35,000เลยเหรอคะ ของหนูเหรอคะ สมแล้วที่เราทำงานหนักคุ้มมาก <laughs> เดือนที่แล้วหนูทำงานหนักมากเลยอะค่ะ แค่ค่าโอทีหนูนะน่าจะได้เยอะเลยอะค่ะ หนูเลิกงานเย็นมากเลยนะคะ บางวันก็2 ทุ่ม3 ทุ่มก็มีอะเลยไม่พอนะคะ หนูยังมีวิ่งเอกสารวันเสาร์อาทิตย์หนูก็มาทำโออีกอะค่ะ ได้35,000เลยเหรอคะ
ดีเนอะขยันดีอายุไม่ถึง30ได้เงินเดือนเยอะขนาดนี้ละ แต่ว่า เธอมาสายเยอะเหมือนกันนะ
มาสายเยอะเลยเหรอคะ อันนั้น อ๋อ น่าจะเป็นเหตุสุดวิสัยอะค่ะ หนูแจ้งผู้จัดการแล้วค่ะ
แต่ผู้จัดการไม่ได้แจ้งฉัน ฉันยึดตามตารางงานเธอมาสาย5ครั้งฉันหักครั้งละ500รวม 2,500แล้วก็เดี๋ยวนะ ออกก่อนเวลาอีก12ครั้ง
12 ครั้งเลยเหรอคะ Oh my god อ๋อ หนูรู้แล้วค่ะ คุณมิวอะเข้าใจผิดค่ะ หนูไม่ได้ออกก่อนเลยนะคะ หนูแค่ตอกบัตรออกก่อนนะคะ พอดีว่าผู้จัดการเขาให้หนูอะเอาเอกสารไปให้แกอะค่ะ แกลืมทิ้งไว้อะไปคุยสัญญา ทั้งหมดนั้นน่ะผู้จัดการสั่งไว้หมดเลยนะคะ หนูทำเพื่องานค่ะ ไม่หักได้ไหมคะ
ไม่ต้องอ้างนั่นอ้างนี่ฉันไม่สนฉันบอกแล้วว่าฉันยึดตามเอกสาร ออกก่อนเวลา12ครั้งหักเหมือนกันครั้งละ500รวม 6,000 บาท เหลือตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
แบงค์เทาฉัน คุณมิวคะ คุณมิวหักไปเยอะมากเลยอะหนูแทบจะไม่เหลือใช้แล้วนะคะเนี่ย
โทษใครได้อ่ะเธอทำตัวเองทั้งนั้นฉันก็ทำตามกฎของออฟฟิศ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยหนูบอกผู้จัดการหมดแล้วนะคะ
ผู้จัดการไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินเดือนฉันเป็นคนจ่ายเงินเดือนเธอเข้าใจไหมฉันเป็นแผนกบุคคล ใช่สิเกือบลืมเลยเดือนก่อนเธอทำโปรเจกต์ผิดพลาดอันนั้นน่ะฉันก็ต้องหักเงินเดือนเธอเหมือนกันนะ
หักอีกเหรอคะ อันนั้นไม่ใช่หนูทำคนเดียวนะคะ
ก็มันเป็นทีมงานของเธอเธอก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบโปรเจกต์นั้นน่ะเสียหายเยอะมากเธอไม่มีปัญญาชดใช้หรอกงั้นฉันหักเลยละกัน 5,000
นี่ยังจะหักอีกเหรอคะ เงินเดือนหนูไม่เหลือแล้วมั้งคะ
ก็ยังเหลือตั้ง20,000กว่านะเนี่ย
35,000ฉัน เหลือแค่20,000
20,000ก็เยอะแล้วจ้ะ เธอทำบริษัทเสียหายมาเยอะกว่านี้อีก รีบเอาไปแล้วไปซะ
คุณมิวคืนหนูสัก1,000-2,000ได้ไหมอะคะ
ไม่ได้ ไป
ขอบตาดำหมดแล้วเนี่ย
บอสเรียกมิวเหรอคะ
มาแล้วเหรอ เชิญนั่งก่อนสิคะ
ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรค่ะ ก็ฉันจะให้เงินเดือนคุณไง
เงินเดือน แต่ว่าเงินเดือนมิวปกติโอนเข้าบัญชีนะคะ
แต่เดือนนี้ฉันอยากให้คุณเป็นเงินสดนะคะ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีปัญหาค่ะ
ปกติคุณมิวทำงานเอกสารก็อยู่ที่ 25,000ใช่ไหมคะ แล้วก็รวมๆ OT ก็เป็น 28,000ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้แหละค่ะ ไม่ทราบว่าบอสมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะ รวมๆแล้ว อ๋อ เดือนที่แล้วคุณมาสาย 8 ครั้งเลยนะคะ
มาสาย8ครั้ง เป็นไปไม่ได้มั้งคะ อ๋อ คือมิวไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะแล้วมันรถติด แต่ว่ามิวไปคุยกับที่ปรึกษากฎหมายนะคะ
คุณก็นัดมาคุยที่บริษัทก็ได้นี่คะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อ๋อ แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ กฎก็คือกฎ ฉันยึดตามตารางเวลานี้เป็นหลักนะคะ คุณมาสาย 8 ครั้ง ฉันหัก 4,000
แต่บอสคะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ แล้วมิวก็ไปทำงานด้วยอ่ะ บอสจะหักแบบนี้ได้ยังไงคะ
แต่บริษัทยึดตามตารางเวลานี้เป็นหลักนะคะ อ้าว เดือนที่แล้ว โอ้โห คุณมาช้าอีก 10 ครั้งเลยนะคะ รวมแล้ว 4,000 5 ครั้ง ครั้งละ 500 2 3 เป็น 5,000 นะคะ รวมแล้วเป็น 9,000 ค่ะ
บอสคะ มันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ นี่มิวตั้งใจทำงานนะคะ อีกอย่างเวลามิวออกไปข้างนอกอ่ะ มิวก็ควักเงินตัวเองนะคะ เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ลูกค้าอีกอ่ะ มิวไม่เคยมาเบิกออฟฟิศเลยนะคะ
เอ้า คุณก็ไปเบิกบริษัทสิคะ ถ้าถูกตามกฎเกณฑ์ของบริษัทก็เบิกได้ไม่มีปัญหา ก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณอยากดื่มเองหรือ partner อยากจะดื่ม เรื่องแค่นี้ มันก็ไม่น่ามีปัญหาเลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้พูดในมติที่ประชุมก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
แต่บอสคะ มันไม่สมเหตุสมผลเลยอะมิวเป็นถึงหัวหน้านะคะไม่ใช่พนักงานทั่วไปอะกฎแบบเนี้ยเขาใช้กับพนักงานทั่วไปหรือเปล่าคะ
อ๋อ นี่คุณคิดว่าคุณตำแหน่งสูง คุณจะมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นงั้นเหรอคะ
หักเยอะขนาดเนี้ยมิวจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่ลูกอะคะ
อ้าว คุณมีสิ่งที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวพี่น้องอีกเหรอคะ แล้วคุณไม่คิดว่าลูกน้องคุณต้องดูแลครอบครัว หรือว่าลูกที่ต้องเรียนพิเศษเหรอคะ เงินเดือนของคุณ28,000หักไป9,000นี่ค่ะ 19,000 บาทค่ะ
เหลือแค่19,000จะไปพอใช้ได้ยังไงค่าเช่าบ้านยังไม่พอจ่ายเลย
ไม่พอเหรอคะ แต่ตอนเที่ยงฉันเห็นคุณจ่ายเงินเดือนพนักงาน คุณก็หักเขาอย่างสบายใจนี่คะ พนักงานพวกนั้นก็ได้เงินเดือนหมื่นกว่าไปดูแลครอบครัวเหมือนกัน คุณยังจะเอาอะไรอีกล่ะคะ เงินเดือนหมื่นกว่าไปดูแลครอบครัว คุณยังจะหักเขาอีก คุณคิดว่ามันจะพอไหมล่ะคะ งั้นคุณก็ลองเอาเงินเดือนหมื่นกว่าเนี่ยลองไปใช้ใน1 เดือนของคุณดูแล้วกันนะคะ
แต่ว่าบอสทำแบบนี้มิวอยู่ไม่ได้นะคะแค่ค่าเดินทางกับเครื่องสำอางนี่ก็หมื่นกว่าแล้วอะค่ะ
แล้วพนักงานคนที่ชื่อเมย์ล่ะคะ
ช่างเขาสิคะ มิวทำงานที่นี่ตั้งนานกว่าจะได้เงินเดือน28,000ส่วนเด็กใหม่นั้นมาแป๊บเดียวได้35,000ละไม่แฟร์เลยนะคะ
ที่คุณหักเขาเพราะไม่พอใจเขางั้นเหรอคะ งั้นถ้าคุณไม่พอใจ คุณก็ย้ายไปอยู่แผนกเซลล์สิคะ จะได้รู้ว่าแผนกนั้นมันทำงานหนักแค่ไหน ไม่ได้วันๆนั่งแช่แอร์ ชี้นิ้วสั่งลูกน้อง แล้วจิบกาแฟ รอเวลาเลิกงานเหมือนกับคุณไง
ค่ะบอสคะ มิวผิดไปแล้วอะค่ะ
โอเค สำนึกผิดก็ดี งั้นคุณก็กลับไปปรับปรุงตัวซะนะ ไหนๆคุณก็อยู่กับฉันมาตั้งนานละ ฉันก็ไม่อยากอารมณ์เสียใส่คุณหรอก เงินที่คุณไปหักเขามา คุณก็ไปคืนเขาให้หมดเลยนะ รวมทั้งเมย์ด้วย คุณมิวคะ ทำงานน่ะเราต้องรู้จักยืดหยุ่นบ้างนะคะ
ค่ะมิวจะปรับปรุงตัวนะคะ
เชิญค่ะ